ามคุณหมอว่าผักคาวตองเนี่ยเจ้ามีฤทธิ์ทางด้านยาเนี่ยอย่างใดพ่องเจ้า
ครับ คาวตองนี้ที่จริงรู้จักกันมานานนะครับ ภาษาอังกฤษเรียก Houttuynia cordata Thunb นะครับคำว่า Houttuynia นี่เป็นภาษาเดนมาร์กนะครับ เป็นชื่อของมิสเตอร์ฮุทิเนียนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ค้นพบนี่ชื่อทันเบตนะเป็นชาวสวิสตั้งชื่อนี้ขึ้นเพื่อเป็นเกียรติของฮุทิเนียนะครับ และส่วนคำว่า cordata ตรงกลางนั้นหมายความว่าใบมันมีรูปร่างเหมือนหัวใจฮะมาจากคำว่า cordial แปลหัวใจนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ Houttuynia cordata Thunb เนี่ยรู้จักกันมาตั้งแต่คศ 1783 ครับนะฮะรู้จักกันมา 230 ปีแล้วนะครับรู้จักกันอย่างดีมาก บ้านเราใช้เป็นสมุนไพรนะฮะซึ่งเป็นที่รู้จักกันมีในตำรายาทั้งไทยทั้งจีนทั้งต่างๆนะครับ
ครับ อืม
ทีนี้ความสำคัญเนี่ยก็คือว่าไอ้ในคาวตองเนี่ยนะครับมีสารสำคัญนะครับ4ชนิดด้วยกันนะฮะตัวที่1คือ น้ำมันหอมระเหยนะฮะ essential oil นะฮะ essential oil เนี่ยของคาวตองเนี่ยนะครับมีหลายหลายร้อยตัวด้วยกัน แต่มีดีอยู่ 3 ตัวนะครับ ชื่อ lauryl aldehyde นะฮะอันที่ 2 ชื่อ capryl aldehyde ตัวที่ 3 ชื่อ methyl nonyl ketone นะครับ3ตัวนี้ในคศ 1993 นะครับได้มี report มาว่าสามารถ กำจัดเชื้อHIV ได้นะครับแต่ว่าในหลอดทดลองนะครับ และต่อมาในคศ
เจ้า
1999 นี่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะฮะซึ่งข้าราชการกรมวิทยาศาสตร์นี่ทุ่มเทเรื่องนี้มากนะฮะก็ได้ report เช่นเดียวกันนะฮะว่ามีฤทธิ์ในต่อมานะครับยังไม่มีการทำในคนจนกระทั่งผมทราบจากดรยุทธมานะฮะแล้วผมได้ร่วมศึกษาด้วยเราทำมา2 ปีแล้วนะฮะพบว่ามันมีฤทธิ์ต่อ HIV ในมนุษย์ด้วยแทนที่จะในหลอดทดลอง
ครับ
แต่ว่าเรา report นี่เมื่อประมาณเดือนพฤศจิกายนนี้เองนะครับให้กระทรวงสาธารณสุขเป็นที่เสียดายว่าเรา report ช้ากว่า ฮ่องกงฮะฮ่องกงโดยมหาลัย Chinese Med University นะฮะของฮ่องกงเนี่ยได้ report เรื่องนี้ออกมาก่อนนะฮะว่าไอ้ 3ตัวเนี่ย
เจ้า
ไอ้ essential oil 3ตัวเนี่ยสามารถที่จะระงับทำให้ CD4 เนี่ยสูงขึ้นฮะ การที่พิสูจน์ว่า ดีในคนคือค่า CD4 สูงขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นการ report ขึ้นครั้งแรกนะแต่เราก็ทำมีข้อมูลมีหลักฐานมีเอกสารพร้อมนะทำอย่างได้มาตรฐานนะครับ
เจ้าถามคุณหมอหน่อยหนึ่ง CD4 นี่คืออะไรอย่างเจ้า
CD4 นี่เป็นเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
เขาเรียก lymphocyte นะครับ ตามปกติในคนปกตินี่จะมีประมาณ 600 ถึง 1,500 นะฮะถือว่าปกติ
เจ้า
ถ้าต่ำกว่า 250 นี่ถือว่า มีความเสี่ยงนะในการที่จะเกิดโรคแทรกซ้อนครับนะฮะ ถ้าต่ำกว่านี้นะครับ
เจ้าก็คือภูมิคุ้มกันต่ำนั่นเอง
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ภูมิคุ้มกันบกพร่องเนี่ยเจ้า
ครับ ครับและตัวนี้ทำให้ CD4 กับ CD8 CD8 เนี่ยสูงขึ้นนะฮะ
ครับ
ไอ้พวกนี้ที่เขาเรียก T cell นะฮะทีนี้ถ้าเผื่อว่าปกติเนี่ยตามค่าปกติ CD4 กับ CD8 นี่จะต้อง CD4 กับ CD8 เนี่ยจะต้องเป็น2 ต่อ 1 ด้วยกันนะครับ
อืมอืม
อืม
ทีนี้คือไอ้นี่ตัวแรกก่อนนะฮะของไอ้คาวตองนี่คือน้ำมันหอมระเหย
เจ้า
ทีนี้น้ำมันหอมระเหยนี่ยังมีคุณสมบัติพิเศษอีกอันนะเฉพาะของคาวตองเนี่ยนะฮะ
ครับ
คือมันมีคุณสมบัติ มี antibacterial effect มีผลต่อแบคทีเรียฮะ
อืม
ทำให้ แบคทีเรียเนี่ยมีผลเทียบเท่ากับแอมพิซิลลินโซเดียมเลยครับนะฮะมีการ report จากอังกฤษด้วยนะฮะเรื่องนี้
ครับ
ในวารสารเรื่องมะเร็งครับนะฮะ
ครับ
ในเรื่องนี้ฮะว่ามันมีฤทธิ์ต่อไอ ต่อมี ฤทธิ์ทางด้าน antibacterial นะฮะแล้วก็ ตอนนี้ที่เขาใช้กับแบคทีเรียคือใช้กับแบคทีเรียชื่อ Staphylococcus aureus นะฮะซึ่งเป็นตัวแรงมากนะฮะมีผลทำให้โอกาสที่เวลาผู้ป่วยเนี่ย คาวตองเนี่ยกินยาคาวตองแล้วเนี่ยนะฮะก็จะกินสมุนไพรคาวตองอย่าเพิ่งเรียกยานะฮะยาเดี๋ยวถูกควบคุมนะสมุนไพรคาวตองเนี่ยก็จะทำให้โรคฉวยโอกาสเนี่ยเกิดขึ้นยาก
เจ้า เจ้า
อ๋อ
นะครับ
หมายว่าขาวตองเนี่ยจะไปเสริมฤทธิ์ให้ร่างกายคนเฮานี่มีภูมิคุ้มกันตีอ่อนแอนี่แข็งแรงขึ้น
อันนี้สำคัญ ใช่ครับ
เพื่อป้องกันการโจมตีจากเชื้อโรคต่างๆว่าอันนะครับ
ใช่ครับใช่ครับแล้วนอกจากนี้นะฮะไอ้ essential ไอ้กรดไอ้ essential oil 3ตัวนี้นะฮะ
ครับ
เจ้า
ที่การที่มันทำกับไอ้เชื้อไวรัสได้เนี่ยในการศึกษาในการ report ของมาแล้วนี่ก็คือว่ามันทำเนื่องจากว่ามันไปทำเฉพาะไวรัสนะฮะที่มีปลอกหุ้มฮะ
อืม ครับ
ซึ่งในไวรัสที่มีปลอกหุ้มมีเพียง3ตัวที่ศึกษาสำคัญคือตัวหนึ่งคือเริมฮะ HSV คือ Herpes simplex virus นะฮะอันที่สองคือ HIV นะฮะ
เจ้า
และอันที่สามก็คืออินฟลูเอนซ่าเพราะฉะนั้นคนที่กินคาวตองแล้วเนี่ยจะพบว่าเริมที่เคยเป็นเนี่ยก็จะหายไปด้วย
อ๋อ
นะแต่ถ้าพวกไวรัสที่ไม่มีปลอกหุ้มเนี่ยจะไม่มีผลเลยเช่นอย่างโปลิโอนี้ไม่ได้ผลเลยหรือ
เจ้า
ครับ
Coxsackie virus นี่ก็ไม่ได้ผลนะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่หนึ่ง
อืม
ในเรื่องที่สองที่ผมควรจะพูดในที่นี้ก็คือ
เจ้า
สารตัวที่สองที่พบก็คือแอลคาลอยด์ฮะแอลคาลอยด์ ในคาวตองเนี่ย ในคาวตองมี2ตัวเขาเรียก pyridine group กับ aporphine group นะฮะ aporphine group เนี่ยมีตัวที่สำคัญก็คือ aristolactam นะฮะ ไอเอเนี่ยตัวนี้พบว่าสามารถป้องกันมะเร็งได้ครับ
อืม
อืม
อันนี้มี report ด้วยนะครับตอนนี้ผมจะข้ามไป
เจ้าเจ้า
report นี่มีมากมายเลยที่มันสามารถป้องกันมะเร็งได้ด้วยครับ
ครับ
เจ้า
ทีนี้
อืม
ผมเอาตัวที่3นะฮะ
ครับครับ
ตัวที่3ก็คือฟลาโวนอยด์ฮะฟลาโวนอยด์นี่มีอยู่ในคาวตองนะฟลาโวนอยด์นี่ก็พวกเดียวกับแคโรทีนเบต้าแคโรทีนที่คนชอบกินกันเนี่ยนะฮะเป็น antioxidant เป็นสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ต้านมะเร็งด้วยใน
ครับครับ
quercetin เนี่ย มีสารสำคัญ2ตัวในกลุ่มนี้นะครับฟลาโวนอยด์เนี่ยไกลโคไซด์นี่ก็คือ quercetin กับลูตินมันมี4ตัวด้วยกันแต่ผมขอพูด2ตัว
เจ้า
ไอ้4ตัวเนี่ยไอ้ตัว quercetin เนี่ยนะฮะมันจะทำให้หลอดเลือดขยายฮะ
อืม
หลอดเลือดขยายเนื่องจากมีแก๊สไนตริกออกไซด์เกิดขึ้นบนผิวนะฮะทำให้เลือดไหลเวียนดีนะฮะทำให้
อืม
คนผู้ป่วยนี่หายเร็ว นอกจากนี้จะพบว่าคนกินเนี่ยก็จะปัสสาวะมากเนื่องจากเลือดไหลเวียนดีมาที่ไตเยอะนะครับ
อืม ครับครับ อืม
อ๋อ
ส่วนลูตินเนี่ยที่พบเนี่ยจะทำให้หลอดเลือดเหนียวนะฮะทำให้ปัญหาหลอดเลือดนี่จะไม่เกิดขึ้นครับนะฮะ
อืม
เจ้า
อันนี้ก็เป็นคุณประโยชน์สำคัญของไอ้ตัว ไอ้ฟลาโวนอยด์นี่ด้วยนะครับ แล้วก็อันข้อสุดท้ายก็มีกลุ่มที่ 4 เป็นพวกอื่นๆ เช่นโพแทสเซียมนี่สำคัญมาก มีเยอะมากครับ แล้วนอกจากนี้มีกรดไขมันที่สำคัญด้วยครับ
เจ้า
ผมขอพูดไว้เพียงเท่านี้นะครับ
เจ้า